โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆกับเราเยทุกคนด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับช่อง EgqZx สอง นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะพามาดูในส่วนของอัปเดตที่ สิบเก้า กันเลยนะครับทุกคนซึ่งโอเค เดี๋ยวก่อนที่ไปดูคลิปนี้เนี่ยผมขอทำการคลิปนี้จะเป็นการโปรโมทแบบสดๆเลยนะครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากได้รหัสไก่ตันนะครับก็อย่าลืมนะครับทุกคนที่เว็บ Nemo Shop เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย Nemo Shop ไม่ได้มีขายแค่ไก่ตันนะรับกด game pass ถึง rate เก้า เลยนะครับทุกคนแล้วก็มีรับบริการนะครับทำเผ่า วี สี่ กันด้วยนะครับราคาไม่แพงนะก็สามารถไปดูในเว็บไซต์ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับทุกคนโอเค ก็มาเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าในอัปเดตที่ สิบเก้า เนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับทุกคนโอเคมาซึ่งที่ผมบอกว่าเป็นอัปเดต สิบเก้า เนี่ยเพราะว่าในส่วนของอัปเดต สิบแปด เนี่ยผมจะนับเป็นในส่วนของ Red วี โฟร์ เลยนะครับซึ่งก็น่าจะใช่นะอัปเดต สิบแปด น่าจะเป็นในส่วนของ Red วี โฟร์ นะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอันแรกเลยดีกว่านะครับว่าเราจะมีอะไรกันบ้างนะครับทุกคน let's go โอเคนะครับก็อย่างแรกเลยครับก็คือในส่วนของตัวนี้เลยนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเป็น sword rework นะครับทุกคนซึ่งที่เขาทำไปเนี่ยก็คือในส่วนของเจ้า fruit rework นะก็คือการอ่าเขาเรียกว่าอะไรการปรับปรุงนะครับ skill ผลปีศาจอะไรแบบนี้ให้มันสมดุลยิ่งขึ้นแล้วก็สวยงามยิ่งขึ้นนะครับทุกคนแล้วก็ต่อไปเป็น Fighting Style Rework นะก็คือปรับพวกหมัดอะไรแบบนี้นะครับให้ skill สวยแล้วก็สมสมดุลยิ่งกว่าเดิมนะครับทุกคนประมาณอย่างนั้นนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยที่กำลังทำในน่าจะมาในอัปเดต สิบเก้า เนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของ Sword Reworks นะครับหรือว่าการรี re sword ใหม่นั่นเองนะก็คืออ่าการทำแบบว่าทำ skill ดาบใหม่อะไรแบบนี้นะครับซึ่งบางดาบก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับซึ่งบางดาบก็อาจจะเปลี่ยนไปนะครับประมาณนั้นเลยนะครับทุกคนโอเคนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์กันบ้างว่าทุกคนคอมเมนต์นั้นว่าอะไรนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันก็เขาก็จะแบบมาแนะนำว่าแบบว่าเออควรจะ rework ดาบอะไรประมาณไหนนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับผมโอเคในส่วนของที่จะเป็นในส่วนของเอ่อการ rework sword rework นะครับการ rework ดาบนั่นเองนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะซึ่งถ้าดูจากทรงแล้วเนี่ยอันนี้มันเหมือนคาตานะเลยทุกคนเดี๋ยวผมขอดูมันใช่คาตานะหรือเปล่าวะเออมาขอดูคาตานะหน่อยอืมคาตานะคาตานะคาตานะเออมันคือคาตานะเลยหรือเปล่าเนี่ยผมว่าผมว่าใช่นะทุกคนใช่ไหมใช่คาตานะไหมแบบนี้ใช่ปะอ๋อไม่ใช่คาตานะทุกคนน่าจะเป็นดาบอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับซึ่งถ้าถ้า remodel ใหม่เนี่ยก็เอ้ยถ้าถ้า re skill ใหม่เนี่ยก็น่าจะสวยกว่าเดิมนะคนดูดิเฟี้ยวมากเลยนะดูดิเป็นแบบว่าเป็นปล่อยแบบเนี้ยคือมันให้อารมณ์เหมือนแบบว่าเป็นเกมที่แบบว่าแนวแบบเกนจินเกนจิน Genshin Impact อะไรประมาณนั้นเลยทุกคนซึ่ง skill แบบสวยกว่าเดิมมากนะโอเคมาเดี๋ยวต่อไปไปดูในส่วนของสิ่งที่น่าสนใจกันบ้างนะครับทุกคนโอเคนะตัดมาอยู่ในเกมกันเลยแล้วกันนะครับซึ่งเรื่องที่จะพูดก็ต้องพูดเลยนะก็คือในส่วนของเรื่อง Rubber วี สี่ นั่นเองนะครับหรือว่าในส่วนของอ่าจะเป็นในส่วนของ Luffy Gear สี่ นะครับทุกคนอ่าเป็น Rubber Awakening นั่นเองนะครับทุกคนซึ่ง ก็ผมก็ลุ้นให้มันเข้ามาอยู่นะ เพราะว่าถ้าเข้ามาเนี่ยนะครับคือมันน่าจะแบบตื่นเต้นมากเลยนะ เพราะว่ามันก็เป็นแบบมันเป็นมันเป็นการเอามาแบบว่าทุกคนแบบรอคอยกันอยู่แล้วนะ พวก Rubber Awakening หรือว่าพวกเกียร์สี่อะไรแบบนี้นะครับทุกคนก็น่าจะเฟี้ยวไปอีกแบบนึงนะครับทุกคนโอเค แล้วก็มีอย่างหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของการคาดเดาวันอัปเดตนั่นเองนะครับ ซึ่งผมนะครับผมที่ลองแบบว่าพิจารณาเอาไว้นะ ก็น่าจะประมาณช่วงประมาณวันที่เออสิบเอ็ด มีนานะครับถึงถึงในส่วนของช่วงประมาณสัก สิบ เมษายนนะครับ อันเนี้ยช่วงเวลาการอัปเดตน่าจะอยู่แถวๆนี้นะทุกคนเพราะว่าเวลาระยะการอัปเดตเนี่ยมันน่าจะประมาณแบบว่าเอ่อสองสามเดือนมาทีนึงนะครับผมโอเค น่าจะวันนี้นะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ทุกคนในส่วนของวันที่ที่จะอัปเดตนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นการคาดเดานะ มันยังไม่มีในส่วนของ Official ที่ทำการประกาศออกมานะครับ ทุกคนโอเคครับ ก็คลิปนี้เป็นประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรเนี่ยทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์มากันด้วยนะครับทุกคนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย